ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานี โครงการ ทูบี นัมเบอร์ วัน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอ และชมรม ทูบี นัมเบอร์ วัน ระดับภาคกลางและตะวันออก ประจำปี 2567 เป็นภาคที่ 4 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2567 เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดความสำเร็จ และเป็นเวทีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน โครงการ ทูบี นัมเบอร์ วัน ของเครือข่ายภาคกลางและตะวันออกโดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีประกาศผล และมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานระดับภาคกลางและตะวันออก โดยมีจังหวัดร่วมนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด ทูบี นัมเบอร์ วัน ระดับต้นแบบครบทั้ง 25 จังหวัด ซึ่งมีจังหวัดต้นแบบที่มีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทางด้านเครือข่ายนวัตกรรม และองค์ความรู้ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในภาคกลางและตะวันออก คือชลบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรี สมุทรปราการ เพชรบุรี และราชบุรี ส่วนอำเภอและชมรม ทูบี นัมเบอร์ วัน ร่วมนำเสนอผลงาน 298 แห่ง